พิธาไม่ได้เป็นนายกครับ เสียดายคุณพิธามาก ผมจะบอกเลยนะฮะ เราต้องเสียเวลาไปอีกประมาณ 4 ปี คุณไปบวกอายุพวกคุณได้เลยว่าอีก 4 ปีคุณอายุเท่าไหร่
เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่หลายคนนะคะก็จับตากันอย่างหนักค่ะสำหรับเรื่องการเมืองในปัจจุบันที่กำลังร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะหลังจากที่ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ชวดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหลังจากที่รัฐสภาค่ะได้มีการเปิดโหวตนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งที่2และพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่สมาชิกผู้แทนราษฎรชั่วคราวจากกรณีถือหุ้นสื่อ ITV เนื่องจากเป็นคำสั่งจากศาลรัฐธรรมนูญจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเป็นอื่นทำให้พรรคก้าวไกลนะคะต้องส่งไม้ต่อในการจัดตั้งรัฐบาลให้กับพรรคอันดับ2อย่างพรรคเพื่อไทยจึงทำให้ประชาชนนะคะก็จับตามองอย่างต่อเนื่องอีกทั้งแรงคุกรุ่นนะคะของการเมืองไทยก็ยังคงร้อนระอุเช่นเดิมค่ะ
พรรคก้าวไกลจะเปิดโอกาสให้ประเทศ ให้พรรคอันดับสอง คือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพันธมิตร 8 พรรคที่เราได้เคยทำ MOU ร่วมกันเอาไว้ ดังนั้น ในการประชุมรัฐสภาครั้งต่อไปพรรคก้าวไกลจะเสนอชื่อ แคนดิเดต จากพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เช่นเดียวกับที่พรรคเพื่อไทยเคยสนับสนุนพรรคก้าวไกล นี่เป็นคำแถลงทั้งหมดในวันนี้นะครับ
ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้นะคะก็ได้ถูกพูดถึงในวงกว้างค่ะทางด้านประชาชนคนไทยรวมไปถึงเหล่าคนดังในวงการบันเทิงต่างก็ทยอยออกมาพูดถึงประเด็นนี้กันอย่างมากมายนะคะโดยก่อนหน้านี้ณวัฒน์อิสรไกรศีลบอสใหญ่แห่งมิสแกรนด์ที่มักจะออกมา call out เรื่องการเมืองอยู่บ่อยๆก็เคยออกมาอัดคลิปฟาดแรงที่ว่าเที่ยวหน้ามาแน่ครับไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องเจ็บใจช่วยจำมันไว้เนี่ยเสียภาษีไปทำไมมากมายก่ายกองบริษัทเราเนี่ยเสียภาษีทุกบาททุกสตางค์เลือกตั้งไม่เห็นจะมีอะไร 6,500 ล้านเสียง 14 ล้านก็ไม่มีความหมายสรุปวันหลังก็ไม่ต้องหรอกทรงแบบนี้เหมือนดูหนังย้อนยุคดูแล้วดูอีกสวกลุ่มเดียวกันศาลรัฐธรรมนูญก็มันมาจากที่เดียวกันจะทำยังไงวะประเทศไทยเนี่ยแบบไม่มีความแฟร์เหลืออีกแล้วในโลกใบนี้นอกจากนี้นะคะบอสณวัฒน์ค่ะยังเผยอีกว่าถ้าเกิดพูดแบบไม่เกรงใจเลยนะชาติหน้ามีจริงเกิดมาไม่ขอเกิดเป็นคนไทยใครจะด่าก็ด่ามาและยังบอกอีกว่าตราบใดที่กฎหมายแล้วก็ความเสมอภาคไม่มีนะบอกเลยมันยังคงเป็นวัฏจักรแบบนี้คือค่าของคนอยู่ที่คนของใครคนรวยอยู่ได้คนจนตาย
น้องๆสามารถออกความเห็นเรื่องการเมืองได้ในพื้นที่ของตัวเองนะครับ
ได้เลยค่ะคือยังไงอ่ะ
ตามสบายนะฮะเอ้ย
คือยังไงอ่ะคืองงอ่ะ
เต๋าฝากบอกน้อง23 22ด้วยว่าเป็นสิทธิอันเสรีภาพโดยชอบธรรม สามารถออกความเห็นในพื้นที่ของตัวเองได้ภายใต้กฎหมาย เที่ยวหน้ามาแน่ครับไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องเจ็บใจช่วยจำมันไว้ เนี่ยเสียภาษีไปไม่รู้ทำไมมากมายก่ายกอง บริษัทเราเสียภาษีทุกบาททุกสตางค์ เลือกตั้งแล้วไม่เห็นจะมีอะไรอ่ะ 6,500 ล้านเสียง14 ล้านก็ไม่มีความหมายสรุปแล้ววันหลังก็ไม่ต้องหรอก ทรงแบบนี้เหมือนดูหนังย้อนยุคอะดูแล้วดูอีกอะ
คือแบบมันเกิดขึ้นได้ไง
มันเกิดขึ้นได้แล้วมันก็เป็นกลุ่มเดียวกันไหมสวกลุ่มเดียวกันศาลรัฐธรรมนูญ ก็มันมาจากที่เดียวกันไม่ได้ทำได้ไงวะประเทศไทยแบบไม่มีความแฟร์เหลืออีกแล้วในโลกใบนี้ ชาติหน้าฉันใดถ้าเกิดพูดแบบไม่เกรงใจเลยนะชาติหน้ามีจริงเกิดมาไม่ขอเกิดเป็นคนไทย ใครจะด่าก็ด่ามา เกิดที่นี่มันเจริญช้ามากสงสารคนอื่นไอ้ตัวเราเอาตัวรอดไม่มีปัญหาหรอกแต่คนอื่นที่จะตาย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  ตายจริงๆใครไม่ต้องไปดราม่าใส่นะ คือตราบใดที่กฎหมายแล้วก็ความเสมอภาคไม่มีนะบอกเลยนะมันยังคงเป็นวัฏจักรแบบนี้คือ ค่าของคนอยู่ที่คนของใคร คนรวยอยู่ได้ คนจนตาย
แถมล่าสุดนะคะบอสณวัฒน์ค่ะได้ออกมาฟาดแรงอีกครั้งนะคะผ่าน Facebook ส่วนตัวที่ว่าช่วยกันหาทางออกประเทศไทยคือต้องทิ้งประชาชนแล้วเลือกอยู่กับลุงๆและก็บอกว่าใครจะปล่อยมือประชาชนแล้วไปจับมือกับเผด็จการเก่าก็เชิญแถมก่อนหน้านี้นะคะเจ้าตัวก็ได้โพสต์อีกว่าคนที่ต้องเสียสละคือสวไม่ใช่มาบอกให้ก้าวไกลที่มาจาก14ล้านเสียงของประชาชนต้องเสียสละนั่นเองค่ะ
โอกาสที่พิธาจะไม่ได้เป็นนายกค่อนข้างมีโอกาสสูง เพราะยังไงสวก็ตั้งการ์ดสูงอยู่แล้ว ถ้าตามกฎ บทเฉพาะกาลที่ตั้งสวมาเป็นอุปสรรคของการตั้งนายกฝั่งประชาธิปไตย และยังคงแบบมุ่งมั่นที่จะเป็นอุปสรรคแบบนี้ ก็ต้องบอกได้เลยว่าการตั้งบทเฉพาะกาลของสวขึ้นมา มันก็จะต้องทำให้เขาบรรลุวัตถุประสงค์ที่เขาตั้ง ใครเป็นคนตั้ง ก็คสช.เป็นคนตั้งคณะปฏิวัติ เขาย่อมไม่อยากให้ฝ่ายประชาธิปไตยเป็นนายก เพราะถ้าฝ่ายประชาธิปไตยเป็นนายก มันจะขุดคุ้ยหลายคดี ที่นายกคนเก่าๆ รวมถึงคสช.รวมถึง ใดๆที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานั้นกลับมาเป็นคดีได้
จากประเด็นนี้นะคะก็มีคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยกับบอสณวัฒน์มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเกาะคำว่าประชาธิปไตยแล้วได้คะแนนเสียงมาประชาชนที่เลือกก็หอนกันทั้งเมืองอย่าเอาความหวังไปฝากไว้กับคนไม่มีสัจจะค่ะแค่อุดมการณ์ยังรักษาไว้ไม่ได้นับประสาอะไรจะมาเป็นผู้นำหยีประชาชนจะยืนข้างประชาธิปไตยอย่างก้าวไกลขอบคุณบอสนะครับที่อยู่เคียงข้างประชาชนที่มีหัวใจประชาธิปไตยไม่เคยเปลี่ยนแปลงรักและก็ศรัทธาบอสและก็องค์กรแกนครับให้มันไปประชาชนจะได้รู้ธาตุแท้ของนักการเมืองลวงโลกเราจะรออีก4 ปีจะรักษาสุขภาพให้แข็งแรงเพื่อจะเลือกนายกในดวงใจให้ได้ค่ะวันพระไม่มีหนเดียวน้ำดีบวกน้ำเสียเท่ากับน้ำเน่าอยากจับเชิญเลยค่ะเอาที่สบายใจค่ะแต่รอรับผลของการกระทำที่จะตามมาด้วยนะคะดิฉันไม่ได้เลือกเพื่อไทยมานะคะดิฉันเลือกก้าวไกลทั้ง2ใบเลยค่ะคนมีสัจจะคือคนที่น่าเชื่อถือได้คนไม่มีสัจจะคือคนไม่มีความน่าเชื่อถือประเทศชาติไม่ใช่ของใครใครรอ4 ปีบัตรเขย่งเหมือนเก่าคิดถึงแต่ผลประโยชน์หมดศรัทธาครับเวลาที่เหลือคือพึ่งตัวเองต่อไปผลประโยชน์ของประชาชนอย่าได้คาดหวังกับนักการเมืองเพื่อตำแหน่งและก็อำนาจยอมทิ้งประชาชนก็ปล่อยมันไปแล้วสักวันมันจะรู้ว่าการทรยศต่อประชาชนผลที่ตามมาคืออะไรใช่ครับทำอะไรก็ทำไปแต่อย่าได้อ้างประชาชนอีกและอีกหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่าทำให้รู้สันดานพรรคที่แท้จริงแฮชแท็กประชาธิปไตยปลอมถือเป็นประเด็นร้อนแรงเลยก็ว่าได้นะคะยังไงเราต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าประเทศไทยเนี่ยจะจัดตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่แล้วใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของไทยบอกเลยว่าพลาดไม่ได้สักวินาทีเดียวค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ